วันนี้มาพร้อมกับรถ TOYOTA INNOVA 2.0G ตัวท็อปสุดนะคะ เกียร์ออโต้ปี 2012 นะคะ พร้อมกับราคาโปรโมชั่นสุดๆอ่ะซื้อคันนี้ไปคันเดียวไม่ผิดหวังนะคะ โช้คตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะ เพราะอะไร เดี๋ยวบางคนบอกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวมันเหมือนไม่มีแรงนะคะ อันนี้เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โปรโมชั่นสำหรับนี้นะคะ TOYOTA INNOVA 2.0G เกียร์ออโต้ปี 2012 กับราคาโปรโมชั่นเด็ดๆสำหรับหน้าฝนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสอสายลมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานีนะคะ วันนี้มาพร้อมกับรถ TOYOTA INNOVA 2.0G ตัวท็อปสุดนะคะ เกียร์ออโต้ปี 2012 นะคะ เป็นรถอเนกประสงค์หรือว่ารถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ ราคาโปรโมชั่นสุดๆเลย ก่อนอื่นนะคะ สายลมพาชมก่อนว่าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ลูกค้าดูแลรักษาดีมากนะคะ นี่คือความเดิมของรถนะ นานๆนะคะ รุ่นนี้จะเข้ามาพร้อมกับราคาโปรโมชั่นสุดๆอ่ะ ขออนุญาตสักครู่ฝนก็จะมาด้วยอ่ะ เครื่อง 1,998 ซีซี 136 แรงม้านะคะ นี่คือความเดิมของห้องเครื่องอ่ะซูมเข้าไป เจ้าของนำมา turn สายลมรู้เป็นอย่างดีว่าเป็นคน turn คันนี้เองนะคะ นี่คือความเดิมๆของรถนะนี่ เลขคงเลขคานอะไรชัดเจนนะคะ แผ่นเพจยังอยู่มาทางนี้ซูมเข้าไปได้เลย นะคะ ซื้อคันนี้จบเลยนะคะ ขับคู่ขับเดียวขับไปเที่ยวขับเป็นครอบครัวได้หมดค่ะ อึบมา ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ เข้ากับชุดของเขาเลย ยางนะคะ ปี 2019 นะคะ KC 2000 นี่ใช้ได้อีกนานเพราะดอกยางยังอยู่นะ ปีนานก็จริงแต่ดอกยางยังอยู่นะคะ อ่ะมาดู คิ้วกันสาดใส่ให้เรียบร้อยนะคะ มาดูภายใน ภายในของเขาจะเก๋มาก สายลมชอบตรงนี้ ลายไม้ นี่ค่ะเดิมๆ หุ้มเบาะหนังให้เรียบร้อยนะคะ ซูมเข้าไปเครื่องเล่นนะคะ CD MP นะคะ ครบครัน นี่คือความเดิมๆมายังไงอย่างนั้นเลยนะคะ อ่ะ ได้มา อันนี้หุ้มมาให้ อันนี้แถมไปนะ ที่หุ้มพวงมาลัยนะคะ ฟังเสียง ออโต้ นี่เดิมๆยังไงอย่างนั้นเลย แอร์เย็น แอร์เย็นฉ่ำ นะคะ เดิมๆเนี่ยลายไม้นะคะ ตรงกันเป๊ะ ไฟติดทุกหลอดนะคะ ซูมเข้าไปด้านหลังให้ท่านผู้ชมดู ขออนุญาตปิด เห็นไหมคะ กว้างขวางมากสะอาดสะอ้านนะคะ นี่เจ้าของเดิมเขาหุ้มให้เลยนะตรงหนังตรงเนี้ยหุ้มมาให้เลยนะคะ เช็ดทำความสะอาดได้ง่ายนะคะขับง่ายขับคล่องคือเกียร์ออโต้อินโนวามาดูด้านหลังกัน สปอยเลอร์ติดให้เรียบร้อยนะจ๊ะสปอยเลอร์หลังสเกิร์ตรอบคัน เซ็นเซอร์2จุด กว้างมากท่านผู้ชมซูมเข้าไปนะคะอันนี้เอาโชว์นะคะขึ้น หุ้มเวลาเราขนข้าวขนของเนาะ หุ้มอย่างดีเป็นพิเศษมากเลยเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเวลาขนข้าวขนของอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะไม่เป็นรอยไม่ต้องมากังวลนะคะอุปกรณ์แม่แรงครบ ซูมเข้ามาได้ ครบค่ะ นี่คือความเดิมๆของรถ ซื้อคันนี้ไปคันเดียวไม่ผิดหวังนะคะโช้คตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะเพราะอะไร เดี๋ยวบางคนบอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวมันเหมือนไม่มีแรงนะคะอันนี้เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ยางอะไหล่อยู่ด้านล่างนะคะครบซูมเข้าไปได้เลยนี่ยางอะไหล่นะคะ นี่มีสเกิร์ตปิดบังไว้นะคะ เรียบร้อยอ่ะปิด Toyota Innova 2.0 ตัว G ตัวท็อปสุดนะดูด้านหลัง มา ตรงนี้มันกว้างเวลาขึ้นลงสะดวกเห็นไหมคะไม่ติดตรงเขาตรงอะไรด้วยสะดวกสบาย ด้านหลังนะคะเบาะก็พับได้ 40-60 นะพับได้อย่างนี้ก่อน1พับแบบนี้ อย่างนี้นะคะ ถ้าเราจะเอาขึ้นหมดเลยขนข้าวขนของเยอะ ขึ้นหมดเลย ขนเยอะมากขนยังไงก็หมดเพราะมันกว้างขวางมากนะคะ
Okay. Okay.
เอาลงได้ นี่ลงด้านหลัง ขึ้นได้ปกติ ขยับได้ โอเค อันนี้เฉพาะเรื่องเบาะนะคะอเนกประสงค์จริงๆมาดูเลขไมล์เลขไมล์น้อยมากไมล์แท้ๆไมล์เดิมๆ เลขไมล์นะคะ 149,936 กิโลเท่านั้นไมล์แท้ๆไมล์เดิมๆเครื่องแน่นมากนี่ค่ะ เดิมมากหัวเกียร์ก็เดิมๆ ซูมเข้ามา ได้นะคะ ตรงเบรกมือมีเหลืองนิดหน่อยแสดงว่าจับบ่อย นะคะแอร์เย็นทุกช่องนะ เดี๋ยวสายลมจะบอกว่าโปรโมชั่นสำหรับนี้นะคะ Toyota Innova 2.0G Gear Auto ปี 2012 กับราคาโปรโมชั่นเด็ดๆสำหรับหน้าฝนนะคะ 259,000 บาทเท่านั้น 259,000 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมภายนอกภายในเข็มไมล์เอกสารใช้อะไรบ้างนะคะ ที่เบอร์ 0619581819 เบอร์ของสอสายลม add ไลน์ได้เลยนะคะ 0619581819 สวัสดีค่ะ